สวัสดีค่ะพ่อไข่มุก
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ค่ะวันนี้ก็มาตามต่อแนวทางความฝันของพ่อไข่มุกในงวดใหม่ค่ะงวดวันที่ 16 ธันวาคม 68 ค่ะวันนี้ไปไหนมาคะพี่
ไม่ได้ไปไหนครับอยู่บ้าน
เอาวัวไปผูกเหรอคะ
ครับเอาวัวไปพูแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะเพราะว่าโทรมาดักไว้ตั้งแต่เช้าเนาะว่าวันนี้จะมาเอาความฝันงวดใหม่
ครับ ครับ
ค่ะพ่อไข่มุกก็เลยไม่ได้ไปไหนไกลเนาะอยู่เล่าความฝันค่ะ
ครับ ครับ
ก็ช่วงนี้ก็น่าจะมีที่ผูกเยอะเนาะพี่วัว
หลายครับหลายแต่ว่าอีกจักหน่อยก็สิบ่มีแล้ว
พวก อ๋อเขาจะทำนาปรังหรือปลูกมัน
ปลูกมันครับ
อ๋อเขาจะปลูกมันนา
ครับ
ช่วงนี้ตรงไหนนาไหนที่เขายังไม่ปลูกเราก็เอาไปปล่อยได้
ครับ
แต่ถ้าเขาปลูกแล้วเราก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ต้องเอาให้กินอะไรนะกินฟางกินอะไรเหมือนเดิม
กินฟาง
แล้วไปเอาฟางมาสต็อกไว้ไหมคะพี่
ยังเลยครับรอรถอัดอยู่ยังบ่มาอยู่
อ๋อรถอัดเขาคิดค่าอัดยังไงคะแถวนี้
บางเจ้าก็13ก้อนละ13
อืม
บาทบางเจ้าก็15 บาท
ค่ะแต่ถ้าเราซื้อที่เขาอัดฟางขายก็เท่าไหร่ 40เนาะ35 40 3ก้อน100 ค่ะ
แพง 3 ก้อน 100 ครับ
เนี่ยค่ะคนเลี้ยงวัวก็ลำบากถ้าช่วงที่เขาทำนาทำไร่ทำสวนก็ไม่มีที่ไปผูกเนาะ
ครับ
ค่ะแต่เกี่ยวหญ้าก็หน้าแล้งก็ไม่มีหญ้าให้เกี่ยว
ไม่มียาอีก
<laughs> ค่ะก็ดูแลกันไปเนาะค่ะก็เป็นอาชีพเนาะมีกี่ตัวคะตอนนี้
ครับ ตอนนี้มีสองครับสองตัวแต่ว่า ของหลวงตาเอามาอีกสองเป็นสี่ครับ
เป็นซี่อ๋อพ่อไข่มุกรับผิดชอบ
ครับ ครับ <laughs> ว่าจะปฏิเสธก็ปฏิเสธบ่ได้นะหลวงตา
<laughs> ค่ะ ก็เลยเลี้ยงเอา
ครับ
ค่ะก็ทำงานรับจ้างก็เก๊กแถวบ้านเอาเนาะ
ครับ
ค่ะความฝันที่พ่อไข่มุกจะเล่านี่ฝันวันไหนคะพี่
ฝัน เมื่อคืนเนี่ยแหละครับ
เมื่อคืนนี้
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเล่าเลยค่ะว่าฝันว่าจังใดแน่
ก็อันเมื่อคืนนี้ผมฝันว่าผมไปอยู่หม่อง คือจังสิเป็นหม่องเขาแกะสลักอะครับ แต่ว่าผมก็บ่ฮู้คือกันได้ว่า มันอยู่หม่องใดอะนะแต่ว่า
ค่ะ
คนผู้นี้เขามาแกะสลักพวกไม้ มาสิพอผมไปฮอดเขาก็ส่งไม้
อ๋อ
ซ้ำนี่แหละครับ แต่ว่ายาวยาวซ้ำนี่เขามาให้ผม
ค่ะ
แต่ว่ามองข้างหน้าน่ะ เราแกะสลักเป็นรูปสัตว์ตอนแรกผมแนมไป ผมแนมเบิ่งมันมีเขานำ
อืม
ผมก็เลยถามนะผมบ่มั่นใจผมเลยถามว่าแกะสลักรูปหยัง
ค่ะ
เขาก็บอกว่า เก้งเพิ่นว่านะผมก็แนมเบิ่ง บ่แม่นได้กวางผมว่าสิ
ค่ะ
เพิ่นก็บอก เก้งเพิ่นว่า กวางผมว่านี่
ค่ะ
บอกว่าเก้งผมก็บอกว่ากวางพุ่นนะเออเออเอาเพิ่นว่าค้านเถียงนำแล้วเพิ่นว่าเมื่อยเพิ่นว่า
ค่ะ
เก้งกับกวางก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้ผมก็เลยหันไปเบิ่งอีกพอหันไปเบิ่งบัดนี้มันคือจังมัน กระพริบตาแต่ว่ามองหน้าน่ะ มันสิกลายร่างนะครับสิเปลี่ยนมาเป็น คือปากแหลมๆคือนก คือนก บัดนี้ผมไม่ได้ไปผมก็เลยว่า ไอ้ คือกระพริบตาได้ เว้าก็ได้เพิ่นว่า อันนี้นั่นเลยครับไอ้อันที่เขาว่าเขาขายคือนกอะนะ
ค่ะ
เขาว่ามาเว้าก็ได้เพิ่นว่า เว้าได้บ่เว้าได้เพิ่นว่าแล้ว เพิ่นก็แปลงร่างคือจังเป็นนกมาเลยครับแล้วก็มาเกาะมองหน้าอกผมมองนี่
ค่ะ
มาเกาะมองนี่อ้าวผมว่า ถ้าเว้าได้ลองบอกมาเบิ่งดูว่า หวยออกอีหยังผมวางสิผมถาม63เพิ่นว่านะ
ค่ะ อืม
เพิ่นบอกว่า63ว่าจบปุ๊บ เพิ่นน่ะจิกมองนี่ผมเทื่อนึง จิกยังแห้งเลยเด้ครับปุ๊บผมก็สะเดิดปุ๊บหูเมียตื่นเลยครับครับความฝันมีอยู่ซ้ำนี่แหละครับ
ค่ะ ก็คือพ่อไข่มุกนะฝันเห็นเขากำลังปั้นรูปปั้นแกะสลัก
แกะสลักครับ
จากอะไรคะ
จากไม้ครับ
จากไม้แกะสลักจากไม้ตอนแรกพ่อไข่มุกไปเห็นพ่อไข่มุกบอกว่านี่เป็นรูปกวาง
ครับ
คนนั้นก็บอกว่าเก้ง
ครับ
ค่ะก็เถียงกันไปมาเก้งกวางเก้งกวาง
ครับ
สุดท้ายคนนั้นเขาก็ยอมกวางก็กวาง
ครับ ครับ
ค่ะสักพักหนึ่งรูปปั้นไม้นั้นเปลี่ยนเป็นนก
นก
ค่ะกลายเป็นนกแล้วก็กลายเป็นมีชีวิตอีกด้วย
แม่นครับ
ค่ะบินมาจิกบินมาเกาะอยู่ที่หน้าอก
บะเกาะมองนี้ครับหน้าอกมองนี้เลย
อ๋อ ที่หน้าอกของพ่อไข่มุกแล้วก็พ่อไข่มุกก็เลยบอกว่าถ้าพูดได้ให้บอกเลข
ครับ
เขาก็บอกมาว่า63
ครับ
ตัวเดียวเลยใช่ไหมคะ
ตัวเดียวครับ
อ๋อ63แล้วถ้านกบอกเลข63อย่างนี้แล้ว พ่อไข่มุกคิดว่าจะเอาเลขอะไรเพิ่มเติมอีกคะ
ผมก็สิตีจากสิ่งที่ในนั้นแหละครับก็คือว่าเก้งกวางนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็สิตีเป็นเก้งกวางก็กอไก่เนาะผมสิตีเป็นเก้า แล้วนกก็หนึ่ง
ค่ะ
แล้วจิกก็คือเจ็ดเลยครับเป็น
9
917ครับ
อ๋อ917ตีเลขเพิ่มก็คือ917
ครับ
ค่ะ อายุตัวเองเอาไหมคะนกมาจิกตัวเอง
อายุ นี่แหละสี่
43
ใช่แมนครับ43อย่าง44นี่
เอาอายุลงเผื่อไว้ด้วยค่ะเพราะว่านกอ่ะมันมาจิกพี่เลยเนาะ
ครับมาจิกตรงนี้
มาจิกตรงหน้าอกเลยแล้วก็มาเกาะอยู่หน้าอก
ครับ
13ย่าง 44 43-44เกิดเดือนไหนคะพี่
ครับอย่าง 44 เดือน กุมภาครับ
แสดงว่าใกล้แล้วเนาะใกล้44แล้วกุมภานี้ก็44เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะแต่ถ้าพศเกิดก็ ไม่ต้องพูดถึงออกแล้ว
2525 <laughs> ออกแล้ว
<laughs> ออกแล้วงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเอาเลขให้
ครับ
FC ดูหน่อยค่ะพี่
ครับ
นี่ค่ะนกบอกตัวเดียวเลยก็คือ63 63ก็กัน93ด้วยเนาะเพราะว่าเลข6กับเลข9แล้วก็ พ่อไข่มุกเขาตีเพิ่มก็คือ อะไรนะเก้งกวางก็คือแทนด้วยเลข9 กอไก่ค่ะนกก็1
ครับ ครับ
มาจิกพี่ก็คือ7
ครับ
ก็คือ917ตีแบบง่ายๆเนาะค่ะแล้วก็ถ้าใครอยากรู้อายุของพ่อไข่มุกที่นกมาจิกก็คืออายุ43ย่าง44กุมภาพันธ์ปี69นี้ก็44ปีเนาะ
ง่ายๆครับครับ ครับ
ค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว ใกล้แล้วถือว่าเราแก่ไปเรื่อยแล้วเนาะ ค่ะก็ไม่แน่ค่ะอาจจะออกเกี่ยวกับอายุเราก็ได้นกมันมาเกาะอยู่บนตัวเราเนาะ
ครับ
ค่ะก็มีประมาณนี้ก็ฝันแปลกแต่ว่าได้เลขเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็ ไม่แน่เหมือนกันเลขที่บอกอาจจะไม่ออกอาจจะออกเลขที่ตีเอาหรือไม่ก็อายุก็ได้ บางครั้งเรามั่นใจว่าอ๋อเลขที่บอกมานี่น่าจะออกตรงๆแล้วแต่บางทีมันไม่ใช่เนาะ
ครับ
เหมือนตอนนั้นที่พี่ฝันว่าอะไรนะ เจ้าที่บอกเลขนะ
ครับ
ไม่ออกตัวนั้นเนาะ
ครับ
ออกเลขที่ตีเอาที่ตีเพิ่มเอา
สี่ ครับ
ค่ะที่พระให้
ครับ
ค่ะไอเลขที่แม่ผีบอกนั้นมันไม่ออกเนาะ
ครับ
ค่ะก็ไม่แน่ค่ะงวดนี้พิจารณาดู อันถ้าชอบนี่พี่ชอบตัวไหนคะ
ผมก็จะชอบไอ้63กับ917นี่แหละครับ
อ๋อชอบเลขที่ได้ยินก็คือ 63
ได้ยิน ครับ
ก็คือนกบอกเลข63เลขตัวเดียวโดดๆเลยเนาะ
ครับ
ค่ะไม่แน่ค่ะ6393เล็งไว้หลายงวดแล้วว่าจะออกก็ไม่ออกอาจจะกลายเป็นว่ามาออกในงวดนี้ก็ได้ ค่ะแล้วก็917เนาะ
ครับ
เชื่อว่างวดที่ผ่านมามีหลายท่านเล่นเลข17เพราะว่าเขาอาจจะตามเลขของคุณยายหนุ่ม ยายหนุ่มให้17โค้งสุดท้ายก็ไม่ออกค่ะสรุปแล้วก็ มาออกตัวอื่นค่ะคำเกี้ยวเองก็เหมือนกันงวดที่ผ่านมาก็ซื้อ17เหมือนกันก็ไม่ออกเนาะค่ะ
วันนี้ก็จะไปตามยายหนุ่มให้
และ ค่ะเดี๋ยวก็จะไปตามความฝันของคุณยายหนุ่มในงวดใหม่เหมือนกันงวดนี้ก็ยังไม่ได้ตามเลยเนาะ
วันนี้
ค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเล่าฝันเสร็จนี้จะไปไหนต่อคะพี่
ก็ไปดูวัวเนี่ยครับ <laughs> ครับ
ไปดูวัว ค่ะก็ถ้าเกิดว่าเอาออกไปกินหญ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องให้กินฟาง
ไม่ครับกินเหมือนเดิมครับยังเมื่อคืนก็กินคือเก่า
อ๋อก็คือว่ากินบ่อิ่ม
ครับ
ค่ะก็เลี้ยงจนนั่นเนาะ
ครับ
ตัวเมียหมดเลยเหรอคะพี่
ตัวเมียสองตัวผู้สองครับ
ตัวเมียสองตัวผู้สอง
ครับ
อ๋อแล้วถ้าเราเลี้ยงวัวอย่างนี้นี่เขาให้ยังไงคะเป็นการจ้างแบบไหน
เป็น ถ้ามันคลอดลูกมาตัวแรกก็คือของเรา
อ๋อ
ตัวที่สองคือของเขาครับ
อ๋อถ้าคลอดลูกออกมา
ครับแบ่งกัน
ตัวแรกก็คือของพ่อไข่มุกเลย
ครับ
อ๋อแล้วตัวที่สามก็เป็นของพ่อไข่มุกอีก
ครับ
ค่ะตัวที่สี่ก็ของเจ้าของเขา
ของเจ้าของเขา
ค่ะก็คือเราคาดการไว้ก่อนเนาะ
ครับ
แล้วยังไงคะจะบนจะท้องหรือยัง
<laughs> ยังเลยครับยังเงียบอยู่
ยังไม่มีวี่แวว
แต่คิดว่าน่าจะเร็วๆเนี่ยครับน่าจะได้
อ๋อน่าจะเร็วๆนี้อ๋อค่ะก็ขอให้วัวท้องออกลูกเร็วๆเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อไข่มุกมากๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางเนาะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยรวยเงินเดี๋ยวโค้งสุดท้ายคำแก้วจะมาตามอีกเนาะพี่เนาะเผื่อฝันดีๆได้เลขยังไงค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ